สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับผม หลังจากที่ห่างหายไปนาน คลิปนี้ก็ขอ อัดยาวๆหน่อยนะครับ พามาชมแปลงที่เกี่ยวกับโพดไปนะครับ ยี่สิบเจ็ดไร่นะครับ แปลงนี้ เมื่อคืนนี้เตรียมดินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เตรียมหว่านผักกาด ก่อนหน้านี้ก็ ทำข้าวโพดไว้นะครับข้าวโพดแป้งเลี้ยงสัตว์ ไม่มีเวลาอัพให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมเลย ก็ ยี่สิบเจ็ดไร่พันธุ์ใหม่นะครับซันโว บี เอ็น เก้าแปดแปด ได้ไป สี่สิบกว่าตันนะครับ พันธุ์ใหม่ เดี๋ยว มีเวลาจะมาอธิบายเรื่องพันธุ์ข้าวโพดให้ฟังนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง อ่า การเตรียมดินทำผักกาดนะครับ อันนี้หว่านแล้วนะครับ หว่านหรือหยอดมันอยู่หน้าเครื่อง อันนี้หว่านไร่ละสามโลครึ่งนะครับ พันธุ์ผักกาด ของเจ๊ต่ายนะครับผักกาดขาว เข้าสู่ฤดูหนาวก็สามารถหว่านเสี่ยงทำได้นะครับ ก็ขั้นตอนการเตรียมดินเตรียมดินนะครับ หลังจาก เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวโพดไปนะครับ สูตรผมก็คือไถผานบุกก่อนนะครับ ใส่ผานบุกเสร็จแล้วก็ หมักนะครับ หมักโดยการใช้โรตารี่ปั่นนะครับ ปั่น แล้วก็ รอให้ข้าวโพดมันงอกนะครับ ข้าวโพดที่แบบ ออกจากรถเกี่ยวบ้าง หรือข้าวโพดเลี่ยบ้างนะครับ ให้มันงอกมาให้เสร็จสับเรียบร้อย แล้วเราก็ทำการไถแปรนะครับ ไถแปร ไถแปรเสร็จแล้วก็ ปั่น ถ้าไม่ปั่นก็ไถอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อให้ดินมันป่นนะครับผม แล้วก็รองพื้นด้วย ปุ๋ย ไร่ละประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบโลนะครับ ถ้าท่านใดมี พื้นที่ดินแบบนี้นะครับ สามารถ ติดต่อได้นะครับ ติดต่อเรื่องทำผักกาดหรือไม่รู้จะไปขายที่ไหนก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ จะมีโรงงานรับซื้ออยู่ที่ อ่าราชบุรีนะครับ เจ็ดเสมียนนะครับ ซุปเปอร์ดาว ถ้าท่านใด คุ้นเคยก็ที่นี่ สามารถทำส่งได้ทั้งปีนะครับ แต่ของผมทำเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะครับ สิ้นปี อ่าหลังจากที่ รองพื้นไปนะครับ รองพื้นไปถ้าไม่ปั่นอีกรอบก็ไถแป้เหมือนเดิมครับ การทำผักกาดต้องไถหลายเที่ยวหน่อยนะครับ เพื่อที่ ได้ดินที่ฟู แล้วก็ป่นนะครับ ให้ป่นที่สุด แล้วก็ฟูที่สุดนะครับ เพราะว่า ผักกาดเป็นพืชหัวนะครับ ต้องใช้ ดินที่ฟู ถ้าดินไม่ฟู ผักกาดหัวมันก็จะ ไม่ลงดินนะครับ ก็คือหัวมันก็จะสั้น ไม่ ไม่มุด ไม่ค่อยมุดดิน เพราะว่าดินมันมับนะครับ ถ้าดินฟู ดินดี ผักผักเราก็จะหัวยาวหัวใหญ่นะครับ มุดดินได้ดีนะครับผม อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยวรอ ตอนงอกนะครับว่าจะหนาหรือบางนะครับ ไร่ละ สามจุดสี่ ถึง สามจุดห้า กิโลนะครับ ปีนี้ทำ สี่สิบ ไร่นะครับ แปลงนี้แปลง ยี่สิบเจ็ด ไร่ แล้วก็ข้างบ้านอีก เกือบ ประมาณ สิบห้า ไร่ได้นะครับ ที่นู่นก็รวมๆก็ เกือบเกือบ สี่สิบ ไร่นะครับ เมื่อเช้านี้อากาศดีแล้วนะครับ น้ำค้างแรง ท้องฟ้าเกลี้ยงกริกนะครับ ช่วงนี้ ฝนน่าจะหมดแล้วนะครับ ถึงกล้าทำกล้าเสี่ยงทำนะครับ อันนี้ท้องฟ้าสวยมากครับ เมื่อคืนนี้ปั่นไปผมไม่มีเวลาถ่ายเลย ของผมจะมีรถ รถว่านปุ๋ยนะครับ พื้นที่ค่อนกว้างค่อนข้างกว้างนะครับ จะมากระเตงหลังหว่านก็ไม่ไหวแล้วครับ ปวดหลังครับ เราก็ต้องหาวิธีนะครับ เครื่องทุนแรง ประหยัดแรงเรานะครับ แล้วก็ประหยัดเวลา งานเสร็จรวดเร็วนะครับ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นไส้งานกลาง ที่ไถผ่านบุกเบิกประกบไว้นะครับ พอเราช่วงหว่านแล้วก็ต้องไถออกนะครับ โดยการ ไถแปะซ้ายขวานะครับ มีไส้งานอยู่ตรงกลาง มันก็จะพอดีนะครับ เรียบพอดี เวลาเราฉีดยาหรือ ตอนรถสิบล้อวิ่งมา เข็นผักในไร่หรือรถตักตักผักนะครับ มันก็จะ ง่ายสะดวกนะครับ ถ้าพื้นที่เรียบ เดี๋ยวผมจะวิ่ง ตามรถไถให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ คลิปคลิปนี้ก็อยู่ราวๆเกือบน่าจะเกือบเกือบสิบนาทีนะครับผม ก็ฝาก ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ยังไม่หนีหายไปไหนนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าท่านนะครับที่ ติดตามผมอยู่ในช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวมี คลิปข่าวสารดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกษตรหรือเครื่องมือการเกษตรนะครับ ก็จะมา อัพให้ชมให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ ตอนถ่ายว่านี่ต้องถ่ายบางๆนะครับ หันสปริงหลังขึ้นในสุดนะครับ ไม่ต้องถ่ายลึกมาก ถ่ายเกียร์สองได้เลยนะครับ วิ่งวิ่งหน่อย ดินมันจะได้สาดๆนะครับ โอ้โห เป็นตั้นเหนื่อยเลยครับพี่น้องครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับผม ขั้นตอนการเตรียมดินหว่านผักนะครับ ก็จะค่อนข้าง เยอะหน่อยนะครับ ช่วงเตรียมเตรียมดิน โอเค ประมาณนี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม